ส่วนอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องของหนุ่มบิกไบก์นะคะซิ่งรถกำลังจะกลับบ้านหลังจากที่เลิกงานแต่ปรากฏว่างานนี้ไม่ถึงบ้านค่ะเพราะว่าเสียหลักไปพุ่งชนกับเสาไฟฟ้าจนเสียชีวิตคาที่เลยค่ะ ต้องหยุดภาพเป็นระยะระยะเพราะว่ามันรุนแรงจริงๆนะคะคุณผู้ชมและนี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะเป็นนาทีชีวิตนะคะของหนุ่มคนหนึ่งที่ซิ่งบิกไบก์มาตามถนนภายในซอยหลังวัดศรีประชารามหมู่ 9 ตำบลบางนางอำเภอพานทองที่จังหวัดชลบุรีแล้วในภาพเนี่ยจะเห็นว่ารถเนี่ยกำลังที่จะเหมือนกับแซงรถจักรยานยนต์คันหน้าแต่จู่ๆค่ะบิกไบก์เหมือนกับมีอาการสะบัดแล้วก็เสียหลักมาพุ่งชนเสาไฟฟ้าเข้าอย่างแรงตัวของคนขี่นี่คือกระเด็นลงมาแล้วนอนกองอยู่กับพื้นเลยนะคะส่วนเสาไฟฟ้าก็หัก2ท่อนเลยหลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่กู้ภัยเร่งเข้ามาปฐมพยาบาลค่ะพบว่าคนขี่บิกไบก์นั้นหมดสติไม่มีชีพจรเจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะช่วยปั๊มหัวใจแต่ปรากฏว่าไม่สามารถยื้อชีวิตเอาไว้ได้นะคะสอบถามเพื่อนร่วมงานเล่าให้ฟังบอกว่ามีพนักงานในโรงงานโทรไปบอกว่ามีเพื่อนในโรงงานเนี่ยขี่รถชนเสาไฟฟ้าก็เลยรีบมาดูแล้วก็พบว่าเป็นเพื่อนชื่อว่านายรณกรอายุ31ปีที่เพิ่งจะเลิกงานกำลังขี่รถกลับบ้านแต่ก็มาเกิดอุบัติเหตุซะก่อนส่วนสาเหตุนะคะเดี๋ยวตำรวจจะมีการไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดแล้วก็เรียกรถจักรยานยนต์คันที่เห็นเหตุการณ์ที่อยู่ในคลิปเนี่ยแหละค่ะมาสอบสวนด้วยเพื่อที่จะหาสาเหตุที่แน่ชัดอีกครั้งหนึ่งแต่ว่านี่ก็เป็นอุทาหรณ์สำหรับเรื่องของการใช้รถใช้ถนนขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ